โอ้โห
ลุกไปขอยิงฟรี
อุ้ยฮึบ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 บอยโอ้ยเพื่อนโอ้ยเหี้ย
พี่ตายเหรอ
เกือบเกือบเฮ้ยบอยยังไงอยู่
สองข้างบนพี่สองตัวช่วยหน่อย
โดนเหมือนกันพี่โดนสองกัน อยู่เข้ามาอยู่
ตายแน่
จับตีเราตายเนี่ย
เซิร์ฟไรครับ
ตายหนึ่ง
ตายสองตาย
โดนทบครับโดนทบ
สองหน้าผม
ตอนไม่ตายวะ
เข้ามาเข้ามาเล่นในห้องเข้ามาเล่นในห้องตาย
ตอนตาย โดนทบครับโดนทบ
โอ้โหว่าแล้วเซิร์ฟมันแหลกอะไร
ตาย
ผมจะตายพี่บอล พี่บอลมายังวะกูจะตาย โคตรเยอะเลย อย่าไปวัดอย่าไปวัดอย่าไปวัด เล่นมุม ตายหนึ่ง ทำมุมสวนแล้วพี่
ตกพี่ตกบอย
ตายหนึ่งพี่ ตายหนึ่งพี่
อยู่แล้วหัวอยู่ด้านหัวอยู่ประมาณนึงแล้ว
อยู่กับใคร
นี่ไงชั้นสอง ตายสองตาย
เออเก็บดิหัว
เดี๋ยวขอสองขอสองกูได้สอง บอยเก็บเก็บบอยบอยบอยเก็บหน่อย
เฮ้ยลูกซอง ตาย
ไม่รู้ซื้อ
เก็บ
หลัง
ได้แล้ว ได้หมด
เอาดีพี่
ไม่ได้หัว
อุ้มหน่อยจะเก็บ เฮ้ยซองตายหนึ่งซองตาย
เอาเริ่มตาย ตาย เฮ้ยสองเหี้ย
ลงมาลงมาเดี๋ยวลงมา เจ็บซองเจ็บมากตายแล้ว ตายซองตาย เอ้ยหัวจะตาย ตายตายตายโลตั้งไม่ติด โอ้ โอ้พวกแม่งเยอะจัด
โอ้โห
ตายหนึ่งพี่ ตายสองตาย
ใช่เหรอ ตายระเบิด ไม่ตอบ เฮ้ย
กันในกลาง แหลกว่ะ
นี่ไงทางกลาง ตาย
ตาย